สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ ไม่ได้ลงคลิปมา2วันเลยนะครับคิดถึงเพื่อนๆแย่เลยนะครับ วันนี้ผมมีมีดเหน็บกลางใบจอบหมุนนะครับของช่างทำนะครับ เป็นมีดเหน็บกลางที่ผสมผสานระหว่างนะครับมีดเหน็บกลางภาค กลางแล้วก็มีด เหน็บภาคเหนือนะครับ จะเป็นทรงปลาฉลามนะครับผมเนี่ยครับ สวยงามมากนะครับท้องคมตรงนี้นะครับจะไม่หย่อนเหมือนกับเลหวังนะครับ อีเหน็บแท้ๆเนี่ย ตรงนี้เว้านะครับเว้าเหมือนกับแบบ ที่ผมถือนี่แหละครับ แต่ว่าท้องคมนะครับมันจะหย่อนลงมานะครับ หย่อนลงมาเยอะเลยนะครับ ก็เป็นการออกแบบนะครับ ตอนนี้ครับ แนวคนเริ่มชอบแบบนี้เยอะนะครับ ขายดีมากเลยนะครับ แล้วต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับตอนนี้นะครับราคาขึ้นอีกแล้วนะครับ ราคาขึ้นนะครับถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก็ลองดูว่า จะตรึงราคาไว้ได้ไหมนะครับ เมื่อก่อนนะครับใบเปล่านะครับขาย400บาทนะครับ ตอนนี้นะครับขอเพิ่มอีก30บาทเลยทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าค่าไฟก็แพงนะครับค่าแก๊สก็ขึ้นนะครับ ค่าเหล็กก็ขึ้นอีกนะครับ แล้วค่าขนส่งครับไปกันใหญ่นะครับผมต้องมาแบกภาระค่าขนส่งนะครับ ค่าขนส่งแพงจริงๆครับยอมรับเลยครับ นี่แหละครับมาเดี๋ยวเรามาวัดดูขนาดนะครับ วัดดูขนาด ความยาวโดยประมาณนะครับอยู่ที่11นิ้วครึ่งนะครับ11นิ้วครึ่ง ความกว้างนะครับ จะอยู่ที่ 1.9 นะครับ เล่มนี้ 1.9 เกือบ2นะครับเกือบ2นิ้วนะครับ สันนี่ก็ยังปกตินะครับสันค่อนข้างหนาครับ ถ้าวัดโดยประมาณนะครับสันของเล่มนี้นะครับ จะอยู่ที่8มิลนะครับ8มิลไล่ปลายนะครับเนี่ยครับงานไล่ปลายนะครับ สวยงามนะครับ เฉพาะใบเปล่านะครับ430พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ความยาวโดยประมาณเมื่อกี้ 11 นิ้วครึ่ง เล่มนี้อยู่ที่ 11.8 นะครับ 11.8 นิ้วนะครับก็ สันของเล่มนี้ก็อยู่ที่ 8 มิลนะครับ ดูกันช้าๆนะครับนี่ครับ 8 มิลนะครับไล่ปลายนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆเลื่อนให้ดูนะครับนี่ครับงานตีไล่ปลายนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กใบจอบหมุนนะครับที่วางอยู่นะครับเหล็กใบจอบหมุน เหล็กใบจอบหมุนก็ถ้าเทียบ กับค่าเหล็กก็จะอยู่ที่เหล็ก SK1 นะครับ ก็คือ SK1 นะครับ ใบจอบหมุนนะครับ สรรพคุณนะครับ เหนียวแกร่งนะครับคมนานนะครับใบจอบหมุนใช้แล้วติดใจรับคมครั้งหนึ่ง คมอยู่ได้นานนะครับ ไม่เหมือนเหล็กแหนบนะครับเหล็กแหนบก็ดีนะครับแต่ตัวนี้จะดีกว่านะครับ ใบจอบหมุนใบผานไถเนี่ยจะดีกว่าเยอะนะครับ เฉพาะใบเปล่านะครับ430 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดู2ใบนี่นะครับดูเหมือนจะสั้นหน่อยนะครับ 11.1 นิ้วนะครับ โดยประมาณก็11ขึ้นไปแล้วครับ นี่ก็ 11.1 นะครับ11 นิ้วขึ้นไปนะครับ ไม่เกิน 11.8 เนี่ยเล่มนี้ 11.8 นะครับน่าจะไม่เกินนี้นะครับ ก็ ในลังนี่ก็มีนะครับ อยู่ในกล่องในโกดังอีกนิดหน่อยนะครับชุดนี้มีอยู่35 ใบนะครับ35 ใบนะครับ หรือจะเป็นแบบใส่ด้ามนะครับ อันนี้เป็นแบบใส่ด้ามครับ ใส่ด้ามราคา500 บาทนะครับผม นะครับแบบใส่ด้ามนะครับ ด้ามที่ผมใส่ก็ความยาวประมาณนะครับ6 นิ้วนะครับ ด้าม6 นิ้ว ความยาวของเล่มนี้อยู่ที่ 11.5 นะครับ ผมก็พยายามจะแต่งนะครับแต่งทรงนะครับดูครับ พยายามจะแต่งทรงในการใส่ด้ามนะครับให้มันโค้งโค้งโค้งมาปุ๊บ แล้วให้มันโค้งต่ออีกนิดนึงนะครับ มันจะได้ดูแบบ smooth นะครับ เวลาใช้เวลาเราจับ เวลาเราฟันกิ่งไม้น้ำหนักทิ้งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็นี่แหละครับราคาใหม่เลยนะครับ มีดเหน็บกลางใบจอบหมุนนะครับใบเปล่านะครับ อยู่ที่430 บาทนะครับใส่ด้ามนี่ครับอยู่ที่500 บาทนะครับ รายละเอียดเบอร์โทรและ ID ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับยอมรับว่าแพงจริงๆต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะมัน ผมไม่ได้กำหนดราคานะครับทุกอย่างมันขึ้นของมันเองนะครับ ช่างทำก็ขึ้นราคาขึ้นมานะครับ นี่แหละครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับโอเคครับคนไหนสนใจนะครับทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ